สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ระยองอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาส่งแม่นะ ส่งเสร็จเรียบร้อย แต่ด้วยความที่เราป่วยนะ เราก็เลยไม่สามารถนอนบ้านแม่ได้เพราะแม่มีเด็กนะคะ เราก็เลยมาเปิดห้องนอน เราก็เลยจะมารีวิวโรงแรม B2 Boutique Hotel นะคะ อยู่ที่ระยองนะ อยู่ไม่ไกลจากหาด PMY นะคะ หรือว่าหาดแสงจันทร์ประมาณ 3 กิโลเมตรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าในห้องมีอะไรบ้างนะ วันนี้ที่เราได้นะคะก็คือห้อง 707 นะคะ เป็นเตียงเดี่ยวนะ เปิดเข้ามาก็จะเป็นตรงเข้ามาเลยก็จะเป็นห้องนอนเลยนะคะ ด้านซ้ายจะเป็นห้องน้ำนะ มาดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำสะอาดมากนะทุกคน นี่นะห้องโรงแรมเขาค่อนข้างใหม่นะคะ มีอ่างอาบน้ำนะ มีของใช้ให้นะคะ ปกติเลย แล้วก็มีชักโครกนะคะ แล้วก็แยกโซนเปียกโซนแห้งเรียบร้อยนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย แบบนี้เลย สะอาดมาก พอเดินตรงเข้ามานะคะ ทีวีจะอยู่ขวามือนะ ทีวีจะอยู่ขวามือ ซ้ายมือก็จะเป็นห้องแบบนี้เลยนะคะ มีโคมไฟสองฝั่งนะ มีผ้าเช็ดตัวให้ ผ้าเช็ดผมให้นะคะ ห้องนอนแบบนี้เลย ห้องสะอาดมากทุกคน ห้องสะอาดมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิวชั้น 7 ของระยองกันนะ ว้าว ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ทะเลอยู่ทางไหนนะ แต่น่าจะเป็นทางนู้นหรือเปล่าเอาไม่น่าใช่นะ น่าจะเป็นทางนี้นะคะ ทางนี้นะ เราลืมไปนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปเอากระเป๋ากันเนาะ ปิดประตูนะคะ อย่าลืมเอาการ์ดออกมานะทุกคน แต่เขายังไม่ได้เปิดไฟอ่ะ มันเป็นเพราะกลางวันแหละนะ เราอยู่ 707 นะคะ ลิฟต์ก็บันไดหนีไฟแล้วก็ลิฟต์เนาะ ลิฟต์นะคะ ค่อนข้าง สะอาดเลยนะ เพราะว่าด้วยความที่โรงแรมเขาใหม่เนาะ
Litty titty, hella tipsy, feeling dizzy, gone already, getting cross, drinking any.
ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูล็อบบี้ชั้น 2 กันนะคะ ว่าเป็นยังไงนะ
Call it a free throw, party foul, help her out, grab a towel, cheer to the governor.
อันนี้เป็นล็อบบี้ชั้น 2 นะคะ
Trust me, ain't no amateurs now. We got this, rest assured. When I think out loud, there's always
ก็คือเช็คอินด้านนี้นะ
feeling good right now. People sitting by the wall and they're leaning.
Lucid dreaming. I've been feeling nothing lately.
ก็คือโรงแรมเขาค่อนข้างใหม่เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวลงไปดูลานจอดรถกันว่าลานจอดรถเป็นยังไงนะ ลานจอดรถก็กว้างขวางนะคะ แล้วก็จอดรถได้เยอะนะหลายคัน ลงมานะคะ ออกจากลิฟต์มาลิฟต์ก็จะเป็นชั้นหนึ่งจะเป็นลานจอดรถนะคะ ลานจอดรถค่อนข้างกว้างเลยนะทุกคน ลานจอดรถกว้างมากนะคะ จอดได้หลายคันละเยอะมากนะ วันนี้ก็วันธรรมดาเนาะลูกค้าน่าจะยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเจอรถเราแล้วเดี๋ยวเราขนของขึ้นข้างบนกัน โอเคทุกคน มาดูว่าราคาห้องพักที่นี่เท่าไหร่นะคะB2 Hotel Boutique and Budget Hotel นะคะ เต็มชื่อเต็มๆเนาะ กิ๊กจองมาใน Agoda เป็นราคาโปรโมชั่นนะคะ แล้วก็กิ๊กใช้ส่วนลดของ Go ด้วยนะคะ ก็เหลือ 584 บาท ประมาณนี้นะคะจำราคาเป๊ะๆไม่ได้ประมาณ 500 กว่าบาท 600 นะคะ แต่ว่าในกิ๊กไม่รู้ว่าราคาจริงๆของโรงแรมเท่าไหร่นะ แต่เห็นเขาเขียนว่า 740 บาทอะไรประมาณนี้นะ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าห้องนี้ราคาเท่าไหร่ แต่ก็ เราได้ส่วนลดมาแล้วนะคะอ๋อประมาณนี้เนาะ สรุปว่าที่นี่ห้องสะอาดมากนะคะ แล้วก็เข้ามาเนี่ยคือหอมมาก หอมมากทุกคน คือแบบห้องสะอาด ห้องหอม แล้วก็ คือเขาไม่รู้เขาฉีดด้วยอะไรอ่ะ เหมือนเป็นกลิ่นน้ำหอมผู้ชายอะไรเงี้ย หอมมากนะคะ เนาะ แล้วก็ ห้องเตียงเดี่ยวน่าจะเป็นชั้น7ทั้งหมดเนาะ ก็วิวดีนะคะ แล้วก็พนักงานบริการน่ารักมาก พนักงานที่เคาน์เตอร์บริการดีมากนะคะ แนะนำเลยนะ search ใน Agoda ได้เลยนะคะ B2 ใครที่มาระยองนะ เป็นทางผ่านหรือว่าจะไปหาดแสงจันทร์นะ อันนี้ก็ไม่ไกลจากหาดแสงจันทร์มากนะคะ มาแวะที่นี่ได้เนาะ แต่อาจจะเข้าซอยมันลึกนิดนึงนะทุกคน แต่ก็เข้ามาแล้วก็ถือว่าโอเคนะ ก็คุ้มนะคะขึ้นมา โอเค ได้เวลาของเราแล้ว เราต้องนอนแล้วพักผ่อนแล้ว มาดูกันว่า จะมีคลิปต่อไปสำหรับ รีวิวระยองรอบ2หรือไม่นะคะ เพราะว่าตอนนี้เพลียมากอยากกินข้าวแล้วก็กินยาแล้วก็นอนเนาะ โอเค เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย